เมื่อกี้แม่งดับ
รถเลยนะ
เสร็จมันก็ต้องแบบเหมือนกับ ผมรอให้เครื่องมันเย็นนิดนึงอะแม่งถึงสตาร์ทติดอ่ะเหี้ยจะไปแล้วร้อน
เฮ้ยความร้อนขึ้นเนี่ย
เออ แต่ถ้าขับไปเรื่อยๆมันไม่ดับไง อย่างที่บอกมันโชว์ตลอดเลยเนี่ย
เออ จอดพักก่อนปะล่ะ
ฮะ
จอดพักก่อนปะ
ไปหาปั๊มข้างหน้าก็ได้
เออ โหเฮียความร้อนแม่งขึ้นเต็มเลย เออตายแล้ว งานใหญ่ เครื่องฮีท สวัสดีครับผม วันนี้ได้เวลา จะไปทริป ราชบุรีนะ ฝนตกลงมาอีก เป็นเลิกงามยามดี จริงๆ จะออกไป ได้เวลานัดนะจะออกไปรวม ตี 4:20โดยประมาณ ฝนตกลงมาอีก ถือว่าเป็นเลิกดี ตกแรงด้วย เราจะได้ไปตอนไหนเนี่ย
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ
ครับ
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกค่ะ Sorry.
เรียบร้อย โดนสมาชิก บิดหนึ่งคน เอาไงดีทีนี้รอจนฝนหยุดแล้วเนี่ย โทรไปไม่รับเลย เติมน้ำมันถังแรก340 บาท 11 ลิตร ครับ เติมลมละ ในกิจรอไปก่อนนะ เติมลมแป๊บหนึ่งไว้เพื่อน เอาวะ เติมเลยเนี่ย สวัสดีอีกรอบครับ วันนี้เราออกจากบ้านแล้ว หลังจากฝนหยุด แล้วก็ รอสมาชิกที่จะไปนะ วันนี้ได้เวลาออกไป จุดที่เรานัดกัน ถนนกาญจนา แต่สมาชิกอีกคนนี่ เดี๋ยวจะตามมาที่หลังนะ เราจะไป กางเต็นท์ห้วยไม้เต็ง ราชบุรีนะ นี่ก็ เป็นเวลา6 โมงแล้วนะ ที่แรกนัดกันตี 4ก็ ตี 4ก็ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะออกฝนตก อีกคนหนึ่งโทรติดต่อไม่ได้ ไม่รับสาย ก็รอกัน โทรยันตี 5:30อ่ะจากตี 4ก็เลยตัดสินใจ ตี 5:30ออก ประมาณตี 5:40
เหมือนกับเราติดต่อกันได้อ่ะ
เอา
ก็ห้องเรากูก็เอาแค่มึงไอ้นนท์กูนี่แหละ
อ๋อ
บอกเลยแล้วไอ้คนไม่เอาบ้าพลัง บอกกูไม่เอาหรอก เอาแค่มึงพวกกันเดี๋ยวไปคุยกันนู่นนี่
คุยไปเที่ยวไง
แผลแรกมาแล้ว
ทำไมโดนอะไรวะ
ไม่รู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
ไป พร้อมออกเดินทาง ครับ ครับสมาชิก เช้านี้ไปกันก่อน2 คันนะครับ สมาชิกอีก คนหนึ่งตามมาที่หลัง นั่นไปเจอกันที่ ตัวเมืองราชบุรี เข้าเขตราชบุรีแล้ว เดี๋ยวเราไป ในตัวเมืองเราไปหาข้าวกิน เลยพลังน้ำท่อม <laughs> ไอ้ รถคอก เขาเรียกรถตู้ทึบอะตู้ ตายเลย เพื่อนหาย นึกว่าหายไปไหน
เมื่อกี้แม่งดับ
รถอะนะ
เสร็จมันก็ต้องแบบเหมือนกับ เหมือนรอให้เครื่องมันเย็นนิดนึงอะแม่งถึงสตาร์ทติดอ่ะเหี้ยจะไปแล้ว
เฮ้ยความร้อนขึ้นเนี่ย
เออ แต่ถ้าขับไปเรื่อยๆมันไม่ดับไง เนี่ยที่บอกมันโชว์ตลอดเลยเนี่ย
เออ จอดพักก่อนปะล่ะ
ฮะ
จอดพักก่อนปะ
ไปหาปั๊มข้างนอกไหม
เออ โหเฮียความร้อนแม่งขึ้นเต็มเลย เออตายแล้ว งานใหญ่ เครื่องฮีท
เนี่ย
ก็เนี่ยเดี๋ยวเข้าตัวเมือง เจอถ้าเจอศูนย์ยามาฮ่าก็ให้เขาไอ้นั่นก็ได้มั้ง ความร้อนขึ้นครับฮีท เดี๋ยวพักเครื่องเย็นกันก็ได้ ในตัวเมืองน่าจะมีเลยมั้ง
มีกลิ่นเลย
เออกลิ่นไม่ออกเลย แบบร้อนจัด ไม่มี ร้านไม่มีร้านค้าให้ซื้อน้ำกินอีก
ไม่อย่างนี้เราใช้น้ำเปล่าเติมได้ก่อนใช่ไหม
ได้ ก็เติมได้ถ้าเติมน้ำเปล่าฮะแล้วก็ไปศูนย์อ่ะแล้วก็ให้เขาถ่ายออกแล้วเติมน้ำหล่อเย็น ให้ น่าจะ100 กว่าบาทมั้ง
ไม่ถ้ามันหมดจริงๆก็ดีเลย
อืม
ถ้าหมดจริงก็ดีหมายถึงก็เติมแล้วหายไง
อืม
กลัวเป็นอย่างอื่น
เรียบร้อยครับ R3 น้ำยาหล่อเย็นน่าจะหมดอยู่ ความร้อนขึ้น ยังให้ช่างดูอยู่นะ
อ่ะ
หัว
เออมันดีฟ้าแล้ว เรียกอะไรวะ
019
งั้นไปล้างเลย
เมือกมันแบบเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนเมือกแอร์อะไรอย่างเงี้ย
คือทำแอร์มากครับ
<laughs> อืม
ขับมาไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับ
ความร้อนมาโชว์ตอนไหนพี่
โทรตอน
ดูมา ประมาณวันสองวันแล้วแต่เราไม่ได้ขับรถไกลได้อยู่แถวบ้านแต่มันจะมาขึ้นตอนที่ว่าเราขับพักหนึ่งร้อนๆหน่อยไม่ติด
ก็ขับ กูจับแบบประมาณ70 โลได้มั้งพี่เริ่มแบบ ฮีทจนมันดับอ่ะ
ดูว่าฝ่ายโง่
ร้อนจัดๆน้ำไม่วิ่งอีก
อืม ฝาโก่งในงานใหญ่
อะไรพวก
ฝาสูบ
โอ้งั้นเลยอะ หัวเขาเลย
คงไม่เป็นหรอกมั้ง
นั่นเลยดิ
อย่าให้เป็นเลย
เราเคยจมน้ำมาไหม
ไม่เคยนะครับ
โอ้โห เมือกเต็มเลย
เอ็งดูท่อฝั่งนู้นดิ มึงทอดเองไม่ไว้ใจมึงแล้ว ไม่เป็นขี้โคลนอ่ะ
เมื่อมันเป็นอย่างนั้นนะ
เป็นหนึ่งที่
มา ไงวะน้ำ
เป็นขี้โคลนเลยครับ
เบอร์สี่พี่นะ
เลื่อนเมื่อกี้
ก็มาสรุปอาการนะครับ สุดท้ายปั๊มหม้อน้ำ R3 พังครับ ทำให้ความร้อนขึ้น ต้องจอดทิ้งไว้ที่ศูนย์ยามาฮ่าที่ราชบุรีนะครับ เพื่อรออะไหล่
หายถอยดีกว่าเว้ย
โอ้โห
อย่าไปกลัวดิแค่หมาถอยก่อน
น่าจะมีบ้านคนหรือเปล่า
เออเจ้าถิ่นออกมาเห่าไล่เลย
มาตั้งฝูง
ถอยดีกว่า
มีโดรนบินดูป่ะ โดรนบินดูอ่ะเนาะ
มันโดนขึ้นเลย
อ่ะขึ้นโดรนขึ้นโดรน
เขาไม่ให้เข้า